เมื่อก่อนเป็นคนไม่ได้เชื่ออะไรพวกนี้ค่ะ ใจอยากทำแต่ปีที่แล้วซินแสบอกว่าอย่าเพิ่งทำพออาจารย์จับตาเราไปค่ะ พี่ก็ถ่ายให้ซินแสดู ซินแสบอกใช่เลย ก็เลยตัดสินใจทำทำไปเมื่อวันที่สี่มิถุนาวันนี้วันที่เก้าเข้าประมาณห้าวัน วันนี้จะมาตัดไหม ที่ที่เชื่อว่าทำ facelock แล้วโหงวเฮ้งคือหนึ่ง เมื่อก่อนเป็นคนไม่ได้เชื่ออะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็พอเรามาทำธุรกิจหลาย ๆ อย่างเนาะ แล้วก็เรามาได้ปลูกบ้าน แล้วก็มาเจอซินแสที่ไม่ใช่ซินแสขายของ เป็นการแนะนำศาสตร์แบบประยุกต์ ด้วยความที่เราก็อายุมากขึ้น แล้วเราก็มีปัญหาเรื่องหางตาตกคิ้วตกอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วด้วยความที่เราก็อ่ะพอพอพอเราเริ่มพอเราเริ่มศึกษาเรื่องอย่างนี้จริงจัง เราก็เลยเริ่มอ่านว่าอ่ะโหงวเฮ้งหน้าเราเนี่ยเป็นยังไง แล้วทีนี้ ก็คุณแม่ท่านก็อายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็คุณแม่มีปัญหาเรื่องเรื่องตากับกล้ามเนื้อตา ก็เลยพาคุณแม่มาที่นี่ เพราะคุณแม่ดูรีวิวที่นี่เยอะมาก คุณแม่ก็ตัดสินใจมาทำ facelock ช่วงล่างช่วงบนที่นี่ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะพี่ไม่ตั้งใจทำ พอมาเห็นคุณแม่ทำที่นี่เท่านั้นแหละ คุณแม่บอกไม่เจ็บเลย แล้วซินแสก็บอกว่าพอคุณแม่ทำปุ๊บโหงวเฮ้งดีด้วย เราก็เลยถามว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะทำทีแรกพี่อยากดึงคิ้ว แต่ทีนี้อาจารย์ชลธิศเขาก็เลยบอกว่าดึงคิ้วไม่ได้นะ เราต้องทำแบบให้เปิดโหงวเฮ้งตรงนี้ก่อน เพราะอาจารย์ดูโหงวเฮ้งให้ด้วย ประกอบกับซินแส ที่เขาพูดมาตรงกับอาจารย์พอดีว่าว่าว่าทำได้แบบนี้นะ พออาจารย์จับตาเราไปค่ะ พี่ก็ถ่ายให้ซินแสดู ซินแสบอกใช่เลย ก็เลยตัดสินใจทำทำไปเมื่อวันที่สี่มิถุนาวันนี้วันที่เก้าเข้าประมาณห้าวัน วันนี้จะมาตัดไหม
ปูพูดถึงว่ามันก็เหมือนว่าโชคดีด้วยว่าที่แบบว่าทั้งนั้นที่คลินิกมีเป็นร้อยเลยแต่ว่าเราดันได้มาเจอที่นี่พอดีแล้วเรื่องโหงวเฮ้งได้ดูเหมือนกันด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือทีแรกไม่ได้ตัดสินใจมาที่นี่ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะแบบเลือก เพราะว่าคุณแม่เนี่ย เอ่อ ท่านน่ะอยากทำใช่ไหมคะ แล้วเขาก็อายุเยอะแล้วอะ เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เขา ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลดังๆต่างๆที่แบบว่ามีนู่นนี่นั่นรีวิวกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ว่าพอเรามาอ่านประวัติ อันดับแรกต้องบอกก่อนเลยว่าหนึ่งประวัติตัวคุณหมอ สองประวัติคลินิก สามแล้วก็รีวิวจากคนที่ได้รับบริการที่นี่ แล้วก็น้องๆที่ให้บริการมันทำให้เราสบายใจ แล้วก็เวลามีอะไรเงี้ยเราปรึกษาได้ตลอด คือน้องน่ารักมาก ไม่ว่าเวลาเราจะทำดึกดื่นเขาก็จะรอเราจนเราเสร็จ แล้วที่สำคัญโจ๊กที่นี่อร่อยมาก <laughs> โจ๊กที่นี่อร่อยมาก
นี่นี่ประเด็นเลย
อันนี้ประเด็นเลยค่ะ โจ๊กที่นี่อร่อยมาก คุณหมอบอกโจ๊กที่นี่อร่อยที่สุดในโลก ทีแรกอ่ะพี่อ่ะ ดูมาหลายที่มากเลยนะเรื่องตา เพราะพี่เป็นคนที่กลัวศัลยกรรมมาก ทั้งหน้าพูดได้เลยไม่เคยศัลยกรรมเลยเลย เคยรู้จักเพื่อนที่ทำ รู้จักญาติที่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เคยพาคุณแม่ไปทำ ซึ่งมันเขาเรียกว่าอะไร มันมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับกับการทำพวกนี้มาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบ กลายเป็นคนกลัว ทีแรกไม่ได้ตัดสินใจทำเลยบอกเลย เพราะว่าคุณแม่เนี่ยทำไปวันที่ ยี่สิบหก พฤษภา แล้วพี่ตัดสินใจทำอ่ะวันที่สี่มิถุนา คือหาฤกษ์เลย พอคุณแม่ทำปุ๊บ เราก็เป็นคนดูแลแม่เนาะ แล้วก็เหมือนกับแบบแม่เจ็บไหม แม่บอกไม่เจ็บเลยลูก แม่ตึงอย่างเดียว แล้วขณะคุณหมอบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะปวดนะ แม่ปวดแผลไหม ไม่ ไม่ปวดนะลูกก็นึบๆ อะไรอย่างเงี้ย ถามแม่ถามจริงแม่เจ็บไหม ไม่เจ็บเลยลูก มันประกอบกับว่าเนี่ยมันประจวบเหมาะกับครึ่งปีพอดีที่เราจะต้อง ที่เขาเคยทักว่าเราจะต้องทำ ประกอบกับอาจารย์ก็น่ารักมาก คุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะ มันจะไม่เปิดหางตาอย่างที่คุณต้องการ หางคิ้วคุณจะไม่ยกนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเรามีปัญหาที่ว่าตาซ้ายกับคิ้วซ้ายเนี่ยจะตกกว่าคิ้วขวากับตาขวา ถ้าเกิดว่าไม่แต่งหน้านี่คือข้างนี้จะตกลงเลย แล้วก็หางตาตรงนี้เขา เขาเรียก ถ้าเกิดเป็นภาษาเห็นคุณหมอเขาเรียกนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นตูดไก่
อือฮะ
เวลายิ้มปุ๊บอะตรงนี้มันจะนูน มันจะหยีขึ้นมาเลย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หางตาตรงนี้มันจะตกแบบตก ตกอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยค่ะ
เมื่อก่อนคือเป็นคนที่กลัวมาก
คนไม่เคยทำอะเนาะ มันก็ต้องกลัวแบบ จะเป็นยังไงว่าจะดีเหมือนที่แม่ทำไหม เพราะหนึ่งเลยแผลคุณแม่สวยมาก ต้องยอมรับว่าแผล แผลเขาสวยจริงๆ แล้วก็คุณแม่อายุเจ็ดสิบเอ็ด แต่บอกว่าบวมน้อยมาก คุณแม่ทำมาประมาณวันที่สิบกว่า หน้าคุณแม่เข้าที่หมดแล้ว แล้วแผลนูนที่พี่เคยเห็นนะคะ ที่มันจะเป็นคีลอยด์นูนๆอะไรเงี้ย ไม่มีเลย พอพี่ทำของพี่เองใช่ไหมคะ พี่ก็มาสังเกตแผล แผลเราสวยมากอะ กลายเป็นแบบแผลเราสวยไปเลยอะ แล้วพอพี่ทำเสร็จประเด็นคือพี่กลับบ้านไปไม่มีใครรู้พี่ทำอะไร ทุกคนคิดว่าเรานอนเยอะแล้วหน้าเราอ้วน ไม่ ไม่ ไม่มีรอยเย็บ <laughs> ไม่มีอะไรเลย ถามว่าพี่นกช่วงนี้พี่นกนอนเยอะไปหรือเปล่าบอก นอนเยอะค่ะ <laughs> แต่ก็บอกว่าพี่นกไปทำอะไรมา เพราะตาเรามันเฉียวขึ้นใช่ไหมคะ แล้วบอกอ๋อเนี่ยไปทำมาทำเพราะโหงวเฮ้ง เพราะว่าคุณหมอบอกว่าทำ ทำตอนนี้นะ แล้วเดี๋ยวอีกยี่สิบปีเจอกัน เพราะตอนนี้พี่อายุสี่สิบเอ็ดละ
อีกยี่สิบปีมาไหม
ถ้าคุณหมออยู่มา <laughs> ถ้าคุณหมอแบบยังลงมือทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยมาค่ะ พอทำ พอทำไปแล้วนะคะ สบายใจ ความกังวลอะไรทุกอย่างมันหายไปหมดเลย เพราะว่าหนึ่งเวลาที่เราจะทำศัลยกรรมแต่ละอย่างเนี่ย มันต้องมีความกลัวอยู่แล้ว มั่นใจในตัวคุณหมอก็อย่างนึง แต่ทีนี้ว่าทุกผ่าตัดอ่ะ มัน มันเกิดความเสี่ยงได้ตลอดเวลา แต่ว่าความเสี่ยงที่เรากังวลอ่ะ มันน้อยกว่าที่อื่น และยิ่งตอนนี้นะ ไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ รู้สึกแค่เหมือนกับแบบ ตึง ตึงหน้าเฉยๆ ไม่ปวดนะคะ ตึงหน้าเฉยๆ รู้สึกแค่แบบ เออ ช่วงนี้มันตึงขึ้น อะไรขึ้นแค่นั้นเอง แล้วที่สำคัญแต่งหน้าง่ายมาก ปกติแต่งหน้าจะใช้เวลาแต่งหน้าประมาณ ยี่สิบ นาที เพราะว่าด้วยความที่หนึ่งตาเราไม่เท่ากัน ข้างนี้เราต้องติดสติกเกอร์ไซส์ ไซส์ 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 L ข้างนี้ต้องติดสติกเกอร์ไซส์ M เพราะว่าหางตาข้างนี้จะตกเยอะกว่า ใช้เวลาแต่งหน้าขั้นต่ำเลย ยี่สิบ นาที คิ้วนี่ลบประมาณ สอง ครั้งเฉพาะข้างนี้นะ เพราะว่าข้างนี้คิ้วมันจะตก ตกอย่างเห็นได้ชัดทั้งหัวคิ้วและหางคิ้ว แต่ข้างนี้ไม่ตกเลย ตอนนี้วันนี้แต่งหน้ามาจับเวลา ห้า นาที
ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ
โอ้โห ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็ทุกวันนี้ตื่นมาปุ๊บเนี่ยเขียนคิ้วปืดปืดปืดแล้วปัดเสร็จเลย ไม่ต้องมานั่งเล็งให้เท่ากันไหม เพราะว่าหางคิ้วข้างนี้มันตกนะคะ มันกลายเป็นว่าบางวันติดจนตาตาหลอกอะ ตามันปลิ้นอะค่ะ ก็เลยแบบไม่ไหวละ ใจอยากทำ แต่ปีที่แล้วซินแสบอกว่าอย่าเพิ่งทำ แล้วเรายังหา ยังหาที่ที่เราไว้ใจไม่ได้ ก่อนที่จะมาเนี่ย พี่ขับรถไปทั้งหมดอะสี่โรงพยาบาล ที่เนี่ยคือโรงพยาบาลที่สี่ พนัดพี่สองทุ่มเจอคุณหมอ
คือไป consult มาก่อนหน้านี้แล้วอ๋อ
ทุกที่ ทุกที่
แต่ว่าเลือกที่นี่
พี่มาใช่ค่ะ พี่มาจากจันทบุรีพี่ออกมาตีห้า
ครับ
มาถึงกรุงเทพเนี่ยประมาณห้าทุ่ม เอ่อ ห้าโมง เอ่อ สิบโมงเช้า หนึ่งโรงพยาบาลปรึกษาไปประมาณครึ่งชั่วโมง มาทั้งหมดสี่โรงพยาบาล แล้วก็มาที่เนี่ย ที่เนี่ยโรงพยาบาลที่สี่ พอโรงพยาบาลที่สี่ปุ๊บ กลับไปคุยกับคุณแม่ แม่เอาไง แม่ตัดสินใจมาที่นี่ อ่ะ ตัดสินใจมาที่นี่พี่ก็นัดวันเลย
ถามนิดนึงคือจริงไหมคืออาจารย์ชลธิศก็บอกว่าคนการที่ทำศัลยกรรมทำ facelock เนี่ยทำให้คนมีความสุขขึ้น
จริงค่ะ จริง อันนี้เรื่องจริงเลย คือเป็นผู้หญิงอะใช้คำผู้หญิงอย่าหยุดสวย เราตื่นมาปุ๊บเนี่ย เราเจอหน้าคนอื่นเนี่ย อุ๊ย ทำไม ทำไมเรา อาจจะเป็นเพราะเราแต่งหน้าหรืออะไรนะ อุ๊ย ทำไมเราดูดีจังอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วอะ มันไม่มีใครรู้จุดบกพร่อง จุดบกพร่องตัวเองเท่ากับตัวเรา เพราะฉะนั้นน่ะ อย่าง อย่างเราส่องกระจกไปเนี่ย โอเค เราชอบหน้าข้างนี้ แต่หน้าข้างนี้เราอยากปิดไว้ นึกออกไหมคะ เวลาเราถ่ายรูปอะ เราจะเอียงได้แค่ข้างนี้ข้างเดียว แล้วผมเราจะต้องปัดได้แค่ข้างเดียว แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วไง คือฉันถ่ายมุมไหนก็ได้ฉันมั่นใจ มัน มันเสริมความมั่นใจ แล้วมันทำให้ชีวิตเราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น หนึ่ง คือเราไม่ต้องกังวลว่าใครจะเห็นจุดบอดของเรา นึกออกไหมคะ แล้วแบบเวลาคนเรา คนเรานะคะ เวลามั่นใจอะไรสักอย่าง หรือว่ามั่นใจในตัวเองเนี่ย พี่เชื่อว่าทุกอย่างจะสำเร็จ แต่ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ย ความสำเร็จมันจะมาหาเราแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะอยู่ในด้านมืดที่เราไม่แสดงออกมา แต่ตอนเนี้ยกล้าละ ถ่ายรูปตัวเองแบบเป็นบ้าเป็นหลังมาก เมมเต็มไปไม่รู้กี่รอบแล้ว ตั้งแต่ทำมาวันแรกนะคะ เพราะว่าพอทำวันแรกปุ๊บไม่บวมเลย อันนี้ก็คือจะเริ่มยุบลงละ ห้าวันแล้วค่ะ อย่างตอนที่มาเนี่ยเราก็เห็นคนนู้นคนนี้ทำ ถามว่าที่เราเห็นเนี่ยก็คือแบบมีหลายช่วงอายุนะคะที่เราเห็น เออเขาก็สวยสมวัยของเขา เรารู้ เรารู้เหตุผลว่าแต่ละคนทำไมถึงทำ เพราะคุณแม่เราก็ทำใช่ไหมคะ พอทุกครั้งที่ท่านทำไป เอ่อ ท่านก็จะหวังว่าจะสวยขึ้น แต่ทีนี้ว่าพอหวังไปแล้วเนี่ย เอ่อ ความหวังของเราจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม แต่ครั้งนี้ของคุณแม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็ยิ่งทำให้เรามีความสุขเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งของคุณแม่ด้วย ทั้งของเราด้วย อย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่กลัวนะคะ แล้วก็ที่ไม่กล้าทำ หรือว่ากังวลใดๆก็แล้วแต่ อย่าให้คุณอะหันกลับมามองตัวเอง ว่าคุณอะพอใจในชีวิตประจำวันคุณแค่ไหน คุณมั่นใจแค่ไหน อย่างที่นกบอกอะค่ะ ว่าคนเราอะถ้าเกิดเรามั่นใจในตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ความสำเร็จมันมาอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องที่นกมั่นใจในคลินิกเนี้ย นกมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นทุกวันเนี้ยนกดำเนินชีวิตอะได้ด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนกก็มั่นใจด้วยชีวิตนกก็จะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นน่ะ แค่คุณได้เข้ามาปรึกษา คุณก็จะรู้ละว่าทีมงานเขาเป็นแบบไหน ความมั่นใจในบุคลากร ความมั่นใจในคุณหมอเป็นแบบไหน เข้ามาไม่ใช่เขาจับคุณทำเลยนะ ไม่ใช่นะ เออ มันจะโอเคมาก แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาคุณเอง